อันนี้วิธีสำเนา canva เพื่อไปใช้ของตัวเอง เช่น ยกตัวอย่างของ โครงการ ผู้สูงอายุก็ได้นะครับ อายุก็ Copy คัดลอกตัวนี้คัดลอก ข้อความที่เลือกนะ แล้วก็ไปวางใน Google Chrome ผมสะดวก Google Chrome วางที่อื่นก็ได้นะครับ ครับมันจะเกิดอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นของชุมชนอื่นนะครับ เราก็ ถ้าแก้ตรงนี้มันจะแก้ template ที่ผมแก้ที่ผมตั้งเอาไว้ แล้วก็ไปที่ไฟล์นะครับ ก่อนจะไปที่ไฟล์ต้อง login ก่อนนะ login Canva ให้เรียบร้อย แล้วก็ไปที่ไฟล์ ไปที่ไฟล์แล้วก็ทำสำเนานะครับ พอทำสำเนามันจะขึ้นลิงก์มาใหม่ให้ แล้วก็ปิดลิงก์เดิมของเขานะครับ มันก็จะได้ไม่รบกวนของ template ที่ผมทำไว้ ทีนี้มันจะขึ้นคำว่าสำเนาสำเนา นี่เราก็เปลี่ยนชื่อนะครับ เป็นของเราด้านบนได้เลยนะครับ โครงการผู้สูงอายุบ้าน นะ ตะบิงตินี อย่างเงี้ยนะครับ ก็รายละเอียดที่ต้องเปลี่ยนก็คือว่า ตัวนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ บันไดผลลัพธ์จะเป็นของ เด็กนะครับ ก็เปลี่ยนทั้งหมดเป็นของเราที่เรา final แล้ว แต่ว่าข้อมูลส่วนเชิงปริมาณและคุณภาพ จะต้องยังคงเดิมเพราะว่าอันนี้มันเป็นประเด็นที่เขาต้องการ ดูแต่ละประเด็นอยู่แล้วนะครับเนี่ยอันนี้ก็ใส่รูปภาพมานะครับนี่คณะกรรมการอย่าลืมไปประเมินครับประเมินเสร็จนะครับก็ capture นะครับ capture ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 เราก็จะได้เห็นความแตกต่างกันประเมิน อันนี้ประเมินคณะทำงานนะ8ด้านเป็นยังไง อันนี้บันไดครั้งที่ 2 ของเราอบรมเป็นยังไงบ้างเรื่องความรู้บันไดครั้งที่ 3 ของเราเกี่ยวกับ กลไกหรือสภาพแวดล้อมก็ใส่รูปเข้ามาให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือเงื่อนไขของกิจกรรม อะไรบ้างเติมข้อมูลนี้เข้ามา มันจะได้ไม่หลุดกรอบในการนำเสนอนะ ประมาณนี้ครับ